เป็นประเพณีแห่องค์หลวงพ่อพุทธโสธรทางน้ำปีที่ 135 เขาบอกว่าขบวนเรือเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการโอ้โหแล้วก็ได้บุญขนาดไหนไปดูภาพนะฮะนี่บรรยากาศเขาบอกว่าโอ้ยอิจฉาคนที่ไปงานจังเลยสวยเนาะ
โอ้โฮ อืม เขาสนุกใช่ไหม
นี่ดูสิดูสิ ที่บริเวณหน้าเขื่อนที่ว่าการอำเภอบางปะกงปีนี้เนี่ยเขาจัดขบวนแห่หลวงพ่อพุทธโสธรทางน้ำนะฮะดูดิงานยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นประจำทุกปีจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่135แล้วนี่เห็นไหมเห็นไหม
มาแล้วขบวนมาแล้ว
โอ้
คือบรรยากาศอาจจะดูเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยเนาะมืดๆนะแต่ก็การจัดงานก็ยังอลังการเหมือนเดิมไปต่อ
ครับ อ๋อเคยแต่ไปร่วมงานกฐินทางเรืออันนี้ของทางอำเภอแกลงจังหวัดระยองอันนั้นก็เป็นประเพณีอันซีนเหมือนกันหนึ่งเดียวในโลกอันนั้นก็เป็นเหมือน
ค่ะ หาดูยากพี่เจตอืม
เป็นผ้าป่าทางน้ำอะไรแบบนี้ของระยองเขาเพราะว่า
ค่ะ
ลักษณะเหมือนชุมชนที่อยู่ริมน้ำปากแม่น้ำแบบนี้เขาก็มีพิธีแบบพิธีบุญ
อืม
แล้วก็สมัยก่อนมันอาจจะการเดินทางไม่สะดวกเขาก็เลยใช้วิธีการล่องเรือ
อื
ที่ระยองนะก็สวยเหมือนกันอันนี้ก็สวยยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกัน
ม แต่นี่ก็สวยยิ่งใหญ่นะ
งานเนี่ยจัดขบวนแห่เขาจัดกัน2วันนะ
ค่ะ
วันแรกเนี่ยขบวนเรือพระพุทธโสธรจะล่องไปตามลำน้ำบางปะกงไปจอดอยู่ที่หน้าท่าน้ำวัดบางกรูด
อืม
ตลาดโรงสีล่างวัดผานิตารามอำเภอบ้านโพอำเภอบางปะกง บางปะกงริเวอร์ไซด์คันทรีคลับอำเภอบางปะกงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบางปะกงตลาดล่างบางปะกงแล้วก็เทศบาลตำบลท่าข้ามนะครับส่วนวันที่2คุณผู้ชมฮะขบวนเรือเนี่ยก็ล่องไปตามลำน้ำบางปะกงเช่นเคยนะครับแล้วก็ไปจอดที่ท่าน้ำตลาดบ้านใหม่โรงต้มกลั่นวัดสายชนวัดจุกเชอวัดสมานรัตนารามวัดสาวชะโงกวัดสามร่มวัดคุ้งกลางวัดปากน้ำแล้วก็วัดโพบางคล้านะครับ
อืม
พิธีแห่พระพุทธโสธรทางน้ำนี่ถือว่าเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับสาเหตุมันเกิดจากอะไรมีประวัติความเป็นมานะเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย
อุ๊ยหอยทอด
มันเกิด โรคระบาดทางน้ำชาวบ้านก็เลยร่วมใจกันบนบานศาลกล่าวกับองค์พระพุทธโสธรให้ช่วยขอท่านนะพูดง่ายๆขอให้ช่วยแบบขจัดปัดเป่าโรคภัยไปได้ไหมแล้วก็มีการอัญเชิญองค์พระพุทธโสธรเนี่ยแห่ทางน้ำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเหมือนคล้ายๆลักษณะเหมือนแก้บนป่ะ
อืม ค่ะ อืมใช่ๆเหมือนจะเป็นการแก้บนนะคะแบบนั้นน่ะอืม
ใช่ไหม ก็เลยเป็นประเพณีที่ทำสืบต่อกันมาเป็นร้อยๆปีนะครับคนที่มีบ้านเรือนริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงก็จะทำแบบนี้วิธีการเหมือนคล้ายๆถือเคล็ดป่ะ เขาใช้วิธีการเอากระจกเงาที่ใช้อยู่บานเล็กบานใหญ่เนี่ยมาส่องรับแสงตะวันตอนเช้าใช่ไหมที่เขาแห่ให้แสงตะวันเนี่ยมันสะท้อนไปที่องค์หลวงพ่อ
อ๋อ
เพิ่งจะเคยได้ยินนี่เขาจะให้ส่องไป
เออเพิ่งเห็น
เพื่ออะไรเพื่อเหมือน
เพื่ออะไรอะ
ส่องแสงไปเพื่อความเป็นสิริมงคล อะไรแบบนั้นน่าจะเป็นการถือเคล็ดแบบนี้ป่ะ
อ๋อ
ก็แปลกดีเหมือนกันเนาะ
ให้บ้านที่อยู่อาศัยมีความสิริมงคลอยู่ดีกินดีอะไรแบบเนี้ยเนาะให้แสงแบบส่องไปถึงตัวท่านอะไรอย่างเงี้ย
แสงแรกของวันอะไรแบบนี้ป่ะ
เออ
โดยนายอำเภอบางปะกงร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ เมื่อกี้ที่เห็นน่ะที่บิวทักเมื่อสักครู่อ่ะ แหมหอยทอด
เออเห็นเมื่อกี้สะดุดตา
ผัดไทยกระทะยักษ์แจกคนที่มาร่วมงานด้วย
ค่ะ
แหม ไปทำบุญก่อนสิแหมอันนี้
ทำบุญแล้วก็ต้องได้กินด้วย
รัดคิว <laughs>
<chuckles> เพราะเห็นแล้วก็สะดุดตาจริงนะแบบกระทะใหญ่เลยอะกระทะยักษ์
จ้ะ สาธุบุญด้วยนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ